คุณนนท์ ยังปวดท้องอยู่หรือเปล่าคะ
ดีขึ้นแล้วครับ
โล่งอกไปทีนี่ตรียังเล่าให้คุณออนฟังอยู่เลยนะคะว่าเมื่อคืนนี้คุณนนท์ปวดท้องมากแล้วก็ขับรถกลับกรุงเทพไม่ไหวอะ
ถ้างั้นออนขอตัวก่อนนะคะ จะไปเปลี่ยนชุดนะคะ
ตรีว่า คุณออนโกรธตรีนะคะ หรือไม่ก็คง หึงตรีกับคุณ
เดินอยู่กลางลมฝน สู้ทนฟันฝ่า กายที่มานอนล้า แทบยืนไม่อยู่ เดินต่อไปคงล้ม มันหมดแรงจะสู้ เปิดประตูรักหน่อย ได้ไหม ยืนอยู่ตรงประตู เนื้อตัวหนาวสั่น ช่วยแบ่งปันห้องใจ ให้พักสักครู่ ข้างนอกมันเหน็บหนาวเธอเท่านั้นเอ็นดู เปิดประตูรักหน่อย ได้ไหม อย่าปล่อยให้ฉันยืน อยู่คนเดียวเปลี่ยวใจเหลือทน ฝ่าพายุฝ่าแดดลมฝนจนมาพบเธอ อย่าปล่อยให้ฉันรอด้วยใจท้อและทรมานเปิดประตูให้ฉันพักพิงอิงแอบสักครั้ง ถ้าหากใจเธอนี้ มีผู้ใดครอบครอง มีเจ้าของจับจองเอาไว้ก่อน ขอโซ่เพียงเล็กๆเธอจะพอสุขน